ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องของเรา ทุกคนเคยมีชีวิตที่เหมือนคนอื่นไหม ตื่นตอนเช้า รีบอาบน้ำ แต่งตัวอย่างกับจะไปประกวดแฟชั่นในรถไฟฟ้า กินข้าวเช้าในรถเพราะไม่มีเวลา แล้วไปถึงออฟฟิศก่อนเวลาแค่ 5 นาที แต่ต้องอยู่เกินเวลาอีก 2 ชั่วโมง ชีวิตเหมือนอยู่ในโหมดอัตโนมัติ กดปุ่มตื่น กดปุ่มทำงาน กดปุ่มกลับบ้าน แล้วก็กดปุ่มหมดแรงนอนหลับ ถ้าชีวิตเป็นเกม คงอยู่ในด่านที่ชื่อว่าใช้ชีวิตตามคู่มือสังคม แน่นอน ใครๆก็อยากปลอดภัย อยากมั่นคง อยากเป็นคนที่พ่อแม่ภูมิใจ แต่บางทีการใช้ชีวิตแบบที่ใครๆว่าดี มันอาจไม่ได้ดีสำหรับเราก็ได้ นี่คือเรื่องราวของคนที่ตัดสินใจเดินออกจากกรอบชีวิตที่ใครๆเขียนไว้ เขาไม่ได้หนีจากโลกนะ เขาแค่เปลี่ยนช่องทางการใช้ชีวิตเท่านั้นเอง บางคนเรียกว่าลาออกจากระบบ แต่ว่ามันคือกลับเข้าสู่ตัวเองมากกว่า ลองคิดภาพดูสิ คนในออฟฟิศกำลังประชุมอย่างจริงจัง เรื่องยอดขาย เรื่อง KPI เรื่องไฟล์ Presentation ที่มีแผนภูมิเยอะกว่ากราฟหุ้น แต่มีคนหนึ่งนั่งอยู่ในวงแล้วเงียบไป เขาไม่ได้ง่วง แค่กำลังคิดว่า นี่เราจะนั่งประชุมเรื่องยอดขายไปอีก 20 ปีจริงๆเหรอ แล้วพอกลับบ้าน เขาเลื่อนโทรศัพท์ดูคลิปคนไปเที่ยวเขา ปลูกผัก ทำคาเฟ่ ทำสบู่ ทำเทียนหอม จู่ๆหัวใจก็รู้สึกเต้นแรงกว่าเวลาประชุมอีก เขาคิดแวบหนึ่งว่าถ้าเราเป็นคนแบบนั้นได้ก็คงดี แต่แน่นอนเสียงอีกฝั่งของสมองพูดขึ้นมาทันที อย่าบ้า งานมั่นคง เงินเดือนดี จะไปปลูกผักได้อะไร นั่นแหละค่ะ เสียงในหัวมันเถียงกันแบบนี้ทุกวัน และวันหนึ่งเขาตัดสินใจฟังเสียงที่เงียบที่สุด เสียงที่พูดว่า ลองดูสักครั้งสิ ภาพในหัวเปลี่ยนจากออฟฟิศแอร์เย็น เป็นทุ่งนาอุ่นๆ ลมพัดเบาๆ เสียงจิ้งหรีดร้อง นั่นแหละ วันที่เขาเริ่มชีวิตนอกกรอบ วันที่ไม่มี KPI มีแต่คำว่า ใจพอไหม เขาไม่ใช่คนเดียวในโลกนี้ที่ทำแบบนั้น เบน ผู้หญิงวัย 32 อดีตกราฟิกดีไซเนอร์จากกรุงเทพ ลาออกจากบริษัทที่ทำงานมานาน 8 ปี แล้วไปเปิดร้านกาแฟในเชียงใหม่ ตอนแรกทุกคนบอกว่าอีกหน่อยก็กลับมาแน่ แค่เบื่อชั่วคราว แต่ 4 ปีแล้วค่ะ เขายังไม่กลับ เธอเล่าว่า ตอนอยู่กรุงเทพ เธอมีทุกอย่างที่เขาว่าดี แต่ไม่มีเวลาใช้เลย พอมาอยู่ที่นี่ เงินน้อยลงครึ่งหนึ่ง แต่เธอยิ้มมากขึ้น2เท่า ฟังแล้วเหมือนคำพูดสวยๆใช่ไหมคะ แต่เธอพูดพร้อมเสียงหัวเราะออกมาแบบจริงใจ คนที่ไม่ได้พูดเพราะมันดูดี แต่พูดเพราะเธอรู้สึกแบบนั้นจริงๆ อีกคนชื่อพี่ต้น อดีตเซลล์ขายรถในกรุงเทพ เขาขายคอนโดทิ้ง แล้วย้ายไปอยู่ขอนแก่น เปิดฟาร์มผักอินทรีย์ เขาบอกว่าชีวิตเก่ามันเหมือนละครซ้ำทุกวัน ตื่นตี 5เจอรถติด1ชั่วโมง เจอลูกค้าบ่นอีกชั่วโมง กลับถึงบ้านก็หมดแรง จะยิ้มให้ใคร ตอนนี้เขาตื่นเช้าเหมือนเดิม แต่ได้ยินเสียงไก่แทนเสียงรถ เขาหัวเราะแล้วบอกว่าผมยังเหนื่อยเหมือนเดิมนะ แต่เป็นความเหนื่อยที่มีความหมายกว่าเดิมเยอะเลย หลายคนอาจคิดว่าชีวิตนอกกรอบ ฟังดูโรแมนติก แต่จริงๆไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอก มันมีหนามเต็มไปหมด บางวันขายของไม่ได้ บางวันฝนตกทั้งวัน แต่ต้องออกไปเก็บผัก บางวันหมูในฟาร์มป่วย จนต้องขุดหลุมฝังเอง เขาเล่าว่าตอนนั้นร้องไห้หนักมาก แต่พอผ่านวันนั้นไป เขากลับหัวเราะได้ ตอนอยู่ในกรุงเทพ เขาร้องไห้เพราะหัวหน้า ตอนนี้เขาร้องไห้เพราะหมู ตลกดีไหม นั่นแหละค่ะ ความแตกต่างระหว่างชีวิตในกรอบ กับชีวิตที่เราเลือกเอง มันไม่ง่ายขึ้น แต่มันจริงขึ้น บางคนอาจบอกว่าก็คนพวกนี้มีทุน มีเงินเก็บไง ถึงกล้าออกจากระบบ ใช่ค่ะ บางคนอาจเริ่มจากมีเงินเก็บ แต่ก็มีอีกหลายคนที่เริ่มจากศูนย์ มีแต่ความกล้ากับความเชื่อว่าชีวิตมีอะไรมากกว่าการรอเงินเดือน พี่หญิงที่เคยรู้จักขายอาหารตามสั่งอยู่แถวระยอง เธอเคยทำงานโรงงาน10กว่าปี จนวันหนึ่ง เธอป่วยจากความเครียด หมอบอกให้พัก เธอเลยลาออก แล้วเริ่มขายข้าวผัดหน้าบ้าน เธอบอกว่าแรกๆก็กลัว ไม่มีลูกค้าก็ร้องไห้ แต่ตอนนี้ขายได้วันละ 1,500ก็อยู่ได้สบาย แถมยังได้อยู่กับลูกทุกวัน แล้วเธอก็หัวเราะเสียงดังพร้อมพูดว่า แต่ถ้าให้กลับไปโรงงานอีก คงต้องลากศพไปแน่ๆ ฟังแล้วก็อดยิ้มไม่ได้ สิ่งที่สังเกตคือคนที่ออกจากกรอบชีวิตมักจะไม่ได้หนีปัญหา แต่แค่ยอมรับว่าชีวิตแบบเดิม มันไม่เหมาะกับเขาอีกต่อไป เหมือนเสื้อที่ใส่มานานจนมันคับ เขาไม่ได้โยนทิ้งนะคะ เขาแค่ถอดมันออก แล้วหาตัวใหม่ที่ใส่สบายกว่า ทุกคนมีจังหวะของตัวเองในการรู้ว่าเสื้อตัวนี้ไม่พอดีแล้ว และจังหวะนั้นมักมาพร้อมคำถามง่ายๆ แต่เฉียบลึกว่าเรายังมีความสุขอยู่ไหม เคยถามคนคนหนึ่งว่าไม่กลัวเหรอที่ลาออกมาแบบนี้ เขาตอบว่ากลัวสิ แต่กลัวอยู่ไปโดยไม่ได้ลองมากกว่า ประโยคนั้นมันติดหูมาจนถึงวันนี้ เพราะจริงๆแล้วชีวิตเรามีสองอย่างให้เลือก อยู่กับความกลัว หรืออยู่กับความเสียดายในอนาคต แล้วถ้าเลือกได้คุณว่าอยู่กับความกลัวที่มีชีวิตยังดีกว่าอยู่กับความเสียดายที่ไม่มีโอกาสแก้ไข บางคนอาจไม่ได้ออกจากงาน บางคนอาจยังอยู่ในระบบ แต่ก็เริ่มใช้ชีวิตนอกกรอบในแบบของตัวเอง เช่น หยุดเช็คอีเมลหลัง 2 ทุ่ม เริ่มปลูกต้นไม้ในห้อง เริ่มทำขนมขายของเล่นๆ หรือเริ่มเขียนบล็อกตอนกลางคืน มันไม่ต้องใหญ่โต ไม่ต้องลาออกไปอยู่ในป่า แค่ได้ทำอะไรที่ทำให้รู้สึกว่านี่คือฉันจริงๆ แค่นั้นก็ถือว่าออกจากกรอบแล้ว คนรุ่นเรากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของโลกสมัยใหม่ เราเห็นพ่อแม่ทำงานหนักมาตลอดชีวิต เห็นพวกเขาเหนื่อยแต่ยังยิ้ม แล้วก็เห็นตัวเองในกระจกตอนนี้ เหนื่อยเหมือนกัน แต่ยิ้มไม่ออกเลยเริ่มคิดว่าชีวิตมันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น บางคนเจ็บป่วย ถึงรู้ว่าต้องหยุด บางคนอกหัก ถึงรู้ว่าต้องเริ่มใหม่ บางคนไม่มีอะไรเหลือ ถึงรู้ว่าชีวิตยังไม่จบ ทุกคนมีจุดเปลี่ยนของชีวิตไม่ต้องเหมือนกัน แต่การออกนอกกรอบไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะดีขึ้นทันทีหรอกนะ มันแค่ให้โอกาสเราได้รู้ว่า ชีวิตมันยังมีรสชาติอื่นๆ นอกจากรสเค็มของเหงื่อจากการทำงานหนัก กับรสขมของกาแฟตอนตี 3 มันมีรสเปรี้ยวของความท้าทาย รสหวานของความภูมิใจ ในสิ่งเล็กๆ และรสเผ็ดของความกล้าในวันที่ใครๆ ก็เข้าใจเรา ชอบคำพูดหนึ่งมากที่ว่า เรามีชีวิตเดียว อย่าใช้มันเพื่อตอบโจทย์ของคนอื่น เพราะสุดท้ายไม่ว่าจะทำงานในเมืองหรืออยู่บนเขา ทุกคนก็ต้องหาคำตอบเดียวกันคือ เรามีความสุขไหม และคำตอบนี้ไม่มีใครบอกแทนเราได้เลย ตอนนี้ในโลกออนไลน์เต็มไปด้วยคลิปคนลาออกจากงานไปเริ่มชีวิตใหม่ มีทั้งสำเร็จและล้มเหลว แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ แววตา พวกเขามีแววตาของคนที่ได้ลอง แม้จะยังไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไง แต่อย่างน้อย พวกเขาได้เป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง ไม่ใช่แค่ผู้เล่นตามสคริปต์ของใคร บางทีการอยู่นอกกรอบไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนที่อยู่หรืออาชีพ แต่อาจหมายถึงการเปลี่ยนวิธีคิด เช่น จากต้องได้ทุกอย่าง เป็นแค่พอใจกับสิ่งที่มี จากกลัวผิดพลาด เช่น จากต้องได้ทุกอย่าง เป็นแค่พอใจกับสิ่งที่มี จากกลัวผิดพลาด เป็นการอยากลองดู จากใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเรามีค่า เป็นใช้ชีวิตเพราะเรารู้ว่าเรามีค่าอยู่แล้ว สุดท้ายชีวิตก็เหมือนภาพวาด บางคนใช้ไม้บรรทัดวัดทุกเส้น บางคนระบายตามใจ ไม่มีใครผิดหรอก แต่เราอย่าปล่อยให้คนอื่นมาจับมือเราวาดแทนเท่านั้นพอ เพราะตอนจบของรูปนั้น เราเท่านั้นที่จะต้องมองมันทุกวัน อยากฝากไว้อย่างนี้ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้เหมือนกรอบรูปที่แคบไปหน่อย อย่ากลัวที่จะขยับออกมา ไม่ต้องกระโดดข้ามกำแพงใหญ่ แค่ขยับทีละนิดก็พอ ลองทำสิ่งเล็กๆ ที่คุณอยากทำมานานแต่ไม่เคยกล้า เพราะบางทีชีวิตที่ไม่ตรงกรอบอาจไม่ใช่ชีวิตของคนอื่น แต่มันคือชีวิตของคุณ ที่รอให้คุณเลือกเริ่มต้นเท่านั้นเอง จำไว้นะ ไม่ต้องกลัวถ้าคนอื่นมองว่าชีวิตคุณแปลก เพราะสุดท้าย กรอบที่เขาพูดถึงน่ะ เขาเป็นคนวาดขึ้นเอง แต่คุณน่ะ เป็นคนวาดชีวิตตัวเองต่างหาก ขอบคุณที่รับชม